ครับ หลังจากที่เรา เดินทางออกจากบ้านมาที่รถนะฮะก็เราจะไปรับ ไอ้เจ้าของปริศนานี่กันนะฮะว่ารอบนี้จะเป็นอะไร นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกัน นะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ ไปรับมานะครับ นี่คือ LESU นะครับเหมือนเดิมยี่ห้อเดิมเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าข้างในมันมีอะไรกันนะฮะ รอบนี้กล่องจะยาวนิดนึง นะครับก็เดี๋ยวเราจะใส่ รถเทรลเลอร์ที่เรา ลากมาเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับเข้าบ้าน ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านแล้วนะครับพร้อมกับเจ้า LESU กล่องนี้นะครับกล่องนี้เป็นกล่องที่2สำหรับผมแล้วนะ จากรอบที่แล้วก็เป็น รถโฟล์คลิฟต์นะฮะตอนนี้อยู่ในตู้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าวันนี้ มันคือรถอะไรนะครับมันคือรถอะไรแล้วก็ หน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับบอกแค่นี้ก่อนว่าเป็นระบบไฮดรอลิกกล่องที่2ของผมนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่า มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อุปกรณ์ในนี้มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับทีนี้เราก็มา เปิดกล่องนะครับ ดูกันว่าข้างในไอ้เจ้า LESU กล่องนี้มันเป็นยังไงนะครับ มันคืออะไร นะครับ โอเค แทนเปิดมาแล้วนะครับ นั่นคือ lowboy นะครับ เป็นหาง lowboy ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า low bed นะครับ ไว้สำหรับ บรรทุกพวก รถแมคโครอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รถ ถังรถอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถจะบรรทุกได้นะครับ ที่เป็นตระกูลเคลื่อนย้ายรถทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีแรมข้างหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คู่มือก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นเท้าช้างที่ไว้รองรับขา ของเทรลเลอร์นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ข้างในนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ สลิงนะครับ อันนี้คือสลิงนะฮะ อันนี้เป็นสะพานนะครับ สะพาน อันนี้เป็นไฟนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะฮะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสะพานตอนปลาย เหมือนกัน นะครับ ด้านล่างอีกอันนึง อันนี้เป็นสลักพินนะครับ ตัวยกด้านหลัง ประกับที่วางอยู่ ในหางนะครับ อันนี้กาดข้าง ล้อที่ เขาทำมาคู่กันเลยครับ คู่กันเรียบร้อยแล้ว เราแค่ใส่ยางนะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนประกับเข้าไป แล้วขันน็อตปิด ดุมแค่นั้นเองนะครับ เป็น e-grip นะครับ e-grip แล้วก็ พวก taper น็อตต่างๆนะครับ อยู่นี่ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ relief valve มาให้ด้วยนะ ตัวนี้ Speed Controller ตัวนี้สำคัญนะครับ ไฟนะครับ เหมือนเดิม Rotary Light อันนี้ดุมล้อนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ Speed Controller อีกตัวหนึ่ง อันนี้เนี่ยขับ เท้าช้างนะครับ ตัวเนี้ย Control Valve นะครับ ถังไฮดรอลิก ตัวนี้สำคัญครับ วาย ห้ามหายเลย อันนี้คือกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ไว้ยกสะพานขึ้นลงนะครับ ข้างหลัง กล่อง เป็นกล่องถ้าภาษาผมก็เรียกภาษารถบรรทุกก็เรียกกล่องตู้กับข้าวข้างรถนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตู้กับข้าวไว้เก็บของ ชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็น accessory พวกแผ่นเพจรองพื้นนะครับ ด้านล่างพวกนี้ โลหะนะครับ นี่คือโลหะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่บอกนะครับ มันจะเป็นไม้ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครไม่ซีเรียสนะ ก็ แปะลงไปทั้งอย่างเงี้ยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนซีเรียสก็ มาลงแลกเกอร์ซะหน่อยก็ดีนะฮะ แต่ผมว่าผม น่าจะปล่อยเซอร์ เพราะว่าถ้าลงแลกเกอร์เดี๋ยวโดน อนาคตไปใส่รถพวก track เหล็ก track พลาสติกมันก็จะอาจจะเป็นรอยได้เหมือนกัน นะครับเนี่ยไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นตัวของเทรลเลอร์ครับ นี่คือหาง ที่เรา จะมาประกอบกันนะครับ ในตอนต่อไปนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ งาน นะครับเป็นโลหะนะฮะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นสายไฮดรอลิกนะครับ ท่อทางไฮดรอลิก ไฟนะครับ ระบบไฟท้าย ที่เป็นช่วงล่างนะครับพวกนี้ช่วงล่างทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นถังลมอะไรพวกนี้ครับ เท้าช้าง ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยฮะตีสูให้มา นี่คือตัว ช่วงล่างเหมือนกันนะครับ ทั้งหมด3แถวเป็น ชุดคานนะครับ3คาน ตัวนี้ ก็จะรับน้ำหนักค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ลงไปแล้วเรียบร้อยอึ๊บ ครับ ทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดของ เทรลเลอร์ low bed คันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในตอนหน้านะครับ เราจะมา ประกอบกันนะครับว่า เราจะทำมันยังไงนะครับ ไว้เราจะมา เจอกันอีกทีตอนหน้าเลยครับ